สนับสนุนโดยโผชงพลัส เครื่องดื่มน้ำสมุนไพร สามสิบสอง ชนิด สูตรสมุนไพรเข้มข้น รสชาติโดนใจ Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะณัฐวุฒิบรรตุรับสายค่ะได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการเที่ยวกันป่ะวันนี้นะคะได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรแทนพี่ปิงปองคนสวยเป็นไงล่ะก็เพราะว่าสวยกว่าไงก็ถึงได้มาเป็นพิธีกร ไม่ใช่ค่ะพอดีว่าพี่ปิงปองติดงานเยอะก็เลยรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ฝากเนื้อฝากตัวจับคุณพี่ทุกคนด้วยนะคะไหว้สวยๆหนึ่งกลุ่มไปกันเลย อุ้ยมีเด็กตัวน้อยด้วยฉันจะถ่ายรูปกับป้ายดรีมเวิลด์ นี่ มีดอกไม้สดใสไปหมดเลยเนี่ยฉันจะบอกว่าเวลาฉันเนี่ยเห็นดอกมงดอกไม้อย่างนี้นะฉันจะนึกว่าฉันเป็นเจ้าหญิงแล้วฉันจะทำไงรู้ปะ <laughs> เจ้าชาย เจ้าชายอย่าตามฉันมา เดี๋ยวหนูจะพาทุกคนเข้าไปในดรีมเวิลด์กันเราจะผ่านตมของดรีมเวิลด์ไปได้ไหมเพราะว่าหน้าเราแต่งมาเกินมากไม่รู้จะเหมือนบัตรประชาชนหรือเปล่านี่ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเข้าไปกันเลย เราก็ได้เข้ามาอยู่ในสวนสนุกดรีมเวิลด์กันแล้วค่ะเราจะไปเล่นห้าเครื่องเล่นที่สุดเสียวที่สุดของเราเลยพี่ แล้วจะให้หนูเดินไปไหนสมมุติว่าถ้าถ้าหนูเดินไปได้ไปโผล่มหาชัยก็ช่วยให้พี่ตามหาหนูด้วยแล้วกันโอเคปะเออบีฟอะบีฟมีไหมบีฟ
ไปไปไปถ่ายรูปกับวงกลม
อ่ะถ่ายรูปกับวงกลมไหนว่าไหนวงกลม กลมไหน
เคยมา
ก็บอกเคยมาตอนประถมนี่ในระหว่างที่เราเดินเขาก็จะมีเพลงจอยๆมาให้เราด้วยนะให้เราเต้นแบบว่า นี่ไงทุกคนเชิดไหม ตอนนี้จะบอกว่าคนเริ่มมองแล้วเพราะว่าฉันแปลกเหรอ เอาจริงเอาไปไปดูต่อไปฉันเริ่มเขินแล้วครับ
นี่คือ character เราแต่งตัวแบบนี้เหรอ
เขาบีบมาอีกทีนึงปกติเป็นคนแต่งบอยเออจิกเก้งเชิดๆเลยแต่คือน้องเพียวพี่เนี่ยพี่ขอเป็นอย่างนี้ได้ไหมเลยสั่งมาเลยค่ะชุดฟันหนึ่ง
เฮ้ยซึ่งตอนนี้ อี พี แรกอ่ะ มีสินค้าเข้าด้วย นี่ขนาดแบบครั้งแรกในเทปแรกนะ
เฮ้ย จริงเหรออะไรอ่ะอุ๊ยยาสีฟันเฟสมินนะคะเป็นสปอนเซอร์เหรอเนี่ยอุ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะยาสีฟันเพื่อสุขภาพทางช่องปากมีผสมฟลูออไรด์มาตรฐานจากอเมริกายาสีฟันตัวนี้นะมันสามารถแปรงแห้งได้ด้วยแปรงโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำเลยใช้ อุ้ยเสกเหมือนเสกคือแปรงเลย บีบแปรงเลย อ่ะเดี๋ยวยังไงน้องเพียจะมาใช้ให้ดูแกะออกมาก็จะเจอเอ๊ะ
คว่ำอยู่อ่ะ
อ้าวตายหาแล้วนะนี่ค่ะเฟสมิน
ขอโทษลูกค้ายัง
โอ้ขอโทษประทานโทษคุณพี่คุณน้องเดี๋ยวหนูบวชให้ อ่ะมาเลย นี่ใช้แค่นี้ก็พอแล้ว คือดีอะ
อะไรดีอ่ะ
อะไรดีหรอ ก็เฟสมินไง สามารถสั่งซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยหรือสามารถ add ไลน์สแกน คิว อาร์ Code และทักข้อความจากนั้นรอแอดมินตอบแค่นี้ก็จะได้ยาสีฟันเฟสมินไปใช้ในที่บ้านได้แล้วคุณพี่คุณน้องเฟสมินยาสีฟันเพื่อสุขภาพช่องปากผสมฟลูออไรด์มาตรฐานจากอเมริกายาสีฟันเฟสมินยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติเย็นสดชื่นลดอาการเสียวฟัน เอ๊ะขอได้ไหมขอให้หนูได้เข้าไปเล่นห้าเครื่องเล่นที่เสียวที่สุดของดรีมเวิลด์เหอะ เดี๋ยวจะไปเป็นเพื่อนกับเฟสมินด้วยอ่ะตามมาเลยเออ
อ่ะให้ละอ่ะมีอะไรบ้างเครื่องเล่นวันนี้อ่ะห้าอัน
กูจะเริ่มเล่นเลยใช่ไหมคุณพี่คุณน้องเราจะมาเล่นเครื่องเล่นทั้งห้าชนิดที่เขาบอกว่าเสียวที่สุดในดรีมเวิลด์กันหนึ่งทอร์นาโดสองเฮอริเคนสามไวกิ้งไม่ใช่คั่วกิ้งนะสี่ซูเปอร์สเปซและห้า Sky Coaster เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะอ่ะทุกคนตามมา อุ้ยแกฉันเจอแล้วว่ะแล้วฉันดูดิดูเด็กๆเขาเล่นดิอุ้ยฉัน ละกี้กันสนั่นเวอร์แต่ถ้าแบบอะไรที่แบบมันอยู่ปะ คือเพลง ฉันคือคนต่อไปที่จะได้ไปเล่นบนเครื่องนั้น คืออีกเครื่องนั้นมันสามารถยืนเต้นได้ไหมอะ เพลงมันเกิน อ้าว ว้าย
ด้านล่างข้างบนลงก็หาตัวได้เลยนะครับ
มันเริ่มแล้ว
ครับผมลอง สามนาทีผมรู้ให้เต็มที่ครับผม
สามนาทีเลยเหรอ ชิบหายแล้ว ได้อยู่ ชิบหายแล้ว ทุกคน คือหนูจะบอกว่าตอนแรกที่หนูอะปากดีไว้อะหนูเจอกับตัวแล้ว อีกเครื่องแรกเครื่องนี้มันมีฤทธิ์มาทำหนูว่าแบบเสียวเกินอะถ้าใครอยากมามาเลยเฮอริเคนดรีมเวิลด์มันมีฤทธิ์เออ ใช้ขาสั่นเลยบ๊ายบาย เอาอีกแล้วเหรอ มึงเอาอีกแล้วเหรอไวกิ้งเลยนะ คุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับเครื่องเล่นชิ้นที่สองแล้วที่มีชื่อว่าไวกิ้ง ดิฉันเนี่ยบอกตรงๆนะดิฉันอยากสาปแช่งอีโปรดิวเซอร์เรามาดูกันว่าฉันจะมีปฏิกิริยาเป็นยังไงตามมา
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังสี่ ได้เวลาจีหอย
ใส่ไข่ไหมใส่ไข่ไหมรอบนี้ใส่ไข่ไหม
เต็มคาราเบล มีอะไรให้ดูเป็นพิเศษนิดนึงนะฮะ ทางเราก็ยินดีต้อนรับครับเดี๋ยวจัดให้ ทีมงานโอเคนะฮะ ครูยังยิ้มอยู่เลยฮะ
สะใจยังพี่ตอนนี้หนูอยู่ไหนเนี่ยตอนแรกคิดว่าเครื่องเนี้ยสู้เครื่องนู้นไม่ได้ไปไปมา แม่งหนักกว่าอีกอะพี่ คือเพิ่งผ่านไปสองเครื่องเล่นเองเฮอริเคนถ้าเต็มสิบเนี่ยฉันให้เก้าแต่ถ้าอีไวกิ้งเนี่ยฉันให้สิบเอ็ดเลย เสี่ยวเกินแล้วคือ โปรดิวเซอร์เนี่ยแม่งไปบอกเขาให้เขาแบบทำหนักกว่าเดิมอีกมันไม่ไหวแกคือบางทีมันไม่สามารถออกพูดออกมาเป็นความความรู้สึกได้อะแก get ปะไว้เจอกันต่อไป
สนับสนุนโดยโผชงพลัส เครื่องดื่มน้ำสมุนไพร สามสิบสอง ชนิด สูตรสมุนไพรเข้มข้น รสชาติโดนใจ Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ
ภารกิจต่อไปของเรานะคะเราได้มาอยู่ที่ Sky Coaster ซึ่งเป็นภารกิจที่สามของเราตอนนี้บอกได้เลยว่าอยากเสียวสุดๆไปเลยไปดูกันเลย เอาจริง ฉันมันหลุดไปตั้งแต่ไวกิ้งแล้ว เอาจริงป่ะ ตื่นเต้นตั้งแต่เครื่องเล่นไวกิ้งแล้วพอมาอันนี้เสร็จแล้วอะ กูยอมใจในการสู้ของนักเรียนเดี๋ยวนี้เลย เขาสู้กันจริงๆอ่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะและทุกเป็นตัวตัวน้อยตัวนี้ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ รอรอบต่อไปตอนนี้ก็จะได้ขบวนนี้แหละโปรดิวเซอร์เขาอยากให้นั่งหน้า เป็นเรื่องแล้วไง ต้องยิ้มแห้งไปแล้วไปแล้ว นั่งหน้าเลยอ่ะ อย่ายิ้มอย่างนั้น จอยปะ แล้วไม่บอกอะไรกันเลยเหรอ มึงมึง ยังเบาๆสู้ได้ คือตอนอุ้ยสูงจังเลยอะ วาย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 นี่บรรยากาศโดยรอบนะคะนี่ feel น้องเพียวก็ใจใจจอยหน่อยๆเนาะ มึงแล้วตรงนี้มันไม่ เป็นอย่างเงี้ยทำไง มึงมึงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ววาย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 โอ้ยก็ชิบหายแล้วโอ้ ชิบหายแล้วโอ้ย โอ้ ต้นไม้ต้นไม้โอ้ โอ้ ย เดี๋ยว โอ้ยโอ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งหมดค่ะคุณพี่คุณน้อง ทุกอย่างล้วนเป็นการแสดง ต้นไม้ต้นไม้ ฉันชอบนะเอาจริงคือเสี่ยวกำลังดีวิหล่อจังเลยชื่ออะไรลูก เสี่ยวไหม นิดนึงฮะหล่อนใช่ไหมที่พูดว่าเอาหนักๆเลยพี่ว่าแล้วนี่ต้นเรื่องถ้าให้สิบนะ ฉันให้เก้าพอกับเครื่องแรกเลยฉันชอบเครื่องนี้ I love พอผู้ชายหล่อจบ ตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่กับเครื่องเล่นที่มีชื่อว่าทอร์นาโดกันแล้วแค่มองเนี่ยฉันก็จะเล็ดแล้วโปรดติดตามตอนต่อไปว่าดิฉันเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์หรือว่าจะเสี่ยวขนาดไหนนะคะคุณพี่คุณน้องไปกันเลย วาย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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว คุณพี่ วันนี้อันนี้คือเป็นด่านที่สี่ของหนูแล้วที่หนูจะไปชิดดรีมเวิลด์ไปให้ได้
ใช่ใช่
มีอะไรอยากจะบอกกับหนูไหม
ขอให้โชคดี เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนละ
คือจะไม่พูดอะไรนอกจากนี้เลยเหรอ แชมป์นั่งพี่ไหมล่ะ ข่มมันไว้มันเสี่ยวเลยใช่ไหม ตัดไม้ต้องข่มนามฮึบเข้าไว้ มึงยิ่งมีฤทธิ์ กูยิ่งเขม่ง ไม่ต้องบอกมือค่ะช่วยพี่กรีดด้วยนะอ่านี่มาอยู่กับน้องสุดหล่อคนนี้นะคะ เออรอดฮึบเข้าไว้เข้าใจไหม รูปหล่อ เบาๆกับหนูหน่อยนะ
ได้ครับผม เริ่มสนุกกันสองนาทีเบรกจอดหนึ่งนาทีครับผมรอบที่สามนาทีฮะไม่ไหวก็บอกกันได้เลยนะครับผมเตรียมตัว
ฮึบ ก็ยังสวยๆอยู่บ๊ายบาย ฮึบ วาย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 ตายแล้วครับจับปากครับไปดูของเตย วายจะได้ขอบโลกจะได้ขอบโลก ฮึบเข้าไว้มึงยิ่งมีฤทธิ์กูยิ่งขมเหม่งว้าว
อ้ายบ่อยากเชื่อสายตา
ว้าวโอ้ my god
เอาเลยฮะ ที่เลี้ยวก็ได้เลยครับผมงัดฝากิ๊กล็อกด้านล่างขึ้น
ฉันอยู่ที่ไหน เอาจริงเลยอ่ะเครื่องเนี้ยมันสุดเกินอ่ะ คือตอนเนี้ยจะบอกว่าขอหงไทยหน่อย ได้เลยค่ะหนูออกได้เลย ทำไมพวกหนูยังแจ่มใสกันเลย ทำไมโอ้โหแห้งกลับมาเลยนะสักแห้งจริงด้วยสิบสองเต็มสิบกูอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยตอนเนี้ยเออเนี่ยต่อไปไม่รู้ฉันจะเจออะไรบ้างมาดูกันเลยอุ้ยแต่ละคนหน้าไม่ไหวเลยอะว้ายแล้วทำไมฉันหดขนาดนั้นน่ะ อุ้ยตายแล้ว อีกเครื่องเล่นเมื่อกี้นะ ทอร์นาโดหนูบอกเลยว่าที่สุดของดรีมเวิลด์แล้วทุกคนเคยเสียวจนแบบหน้าชาปะเครื่องเล่นเครื่องนั้นทำให้หนูต้องดมยาดมเนี่ยไม่ไหวแล้วเครื่องเล่นที่ห้าเนี่ย Super Splash ดูสิว่ามันจะมี limit หรือว่าที่มันจะมีความเสียวมากกว่าอีทอร์นาโดหรือเปล่ามาติดตามชมกันเลยค่ะคุณพี่ เออ เอ้ยมอสไปไหนวะไอ้มอสอ่ะเออ เอ้ยมอสไปไหนไอ้มอสไปไหนแหมบอกแล้วหลายรอบแล้วให้มาต่อแถวต่อแถวใช่ปะแม่ก็ชอบหนีเที่ยวตลอดไปเที่ยวกับหญิงป่ะไอ้มอสอ่ะใช่ปะเออแม่งอย่าให้เจอใส่แม่งตายเลย สี่คนนะครับ ได้ได้ได้ ไว้แกขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เออขนาดเด็กยังกลัวแล้วพูดจะไปเหลืออะไร วาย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  เอาล่ะ นาทีระทึกมาแล้ว เป็นยังไงบ้างบอสเป็นยังไงบ้าง เปียกเออเปียกหมดเลย ฉันจะบอกว่าเครื่องเล่นนี้เป็นเครื่องเล่นอีกหนึ่งเครื่องจากห้าเครื่องที่ฉันชอบเลยคือมันมีเอฟเฟกต์จากการเล่นน้ำด้วยแล้วก็พี่ไม่ไหวแล้วพี่เสียวท้องไปหมดเลยคะแนนเต็มสิบจากการเล่นเครื่องเล่น Super Space นี้นะหนูให้สิบเต็มเลย I love Super Space สุดๆไปเลยเยี่ยมมาก คือนะตอนนี้นะคะเราก็ เสร็จทั้งห้าภารกิจแล้วแต่ตอนนี้นะคะเราก็จะมาขอนิดนึงขอมาเข้าใน <laughs> เมืองหิมะนิดนึงเขาบอกว่าจะหนาวเออดีจริงๆด้วยหลังจากโดนน้ำมาเนี่ยฉันก็จะเข้าเมืองหิมะเลย เออกรอบกันพอดีอุ้ยแกมันน่าจะเริ่มหนาวแล้วอุ้ยทำไมอยู่ตรงนี้เริ่มหนาววะ น่ารักอะ ถ้าเราก็ได้มาอยู่ในเมืองหิมะแล้วซึ่งตอนนี้เราก็จะมาเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มของเรากันเพราะข้างในเขาบอกมันหนาวมากเราก็จะเปลี่ยนทั้งชุดแล้วก็รองเท้าด้วยอุ้ยแต่ตอนนี้เริ่มหนาวจริง ขอบคุณค่ะอุ้ย แกเอาจริงหนาวมากนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามาในเมืองหิมะเลยนะจริงโอ้ my god อุ้ยหนาวจริงหนาวจังตรงนู้นตรงนู้นมีมีหิมะด้วยไปดูเร็ว ต้นมาเนี่ย อุ้ยแกฉันอยู่แบบ South Korea ป้า Korea เลยอะแกฉันอยู่เหมือน Korea เลยอะหนาวจังเลยอะแกไปไปเดี๋ยวไปดูตรงนู้นต่อมันมีเครื่องเล่นด้วยคุณพี่คุณน้องไปเร็วแต่หนาวไหมวะ คือตอนนี้มือหนูเย็นมากพี่ลองจับดิเย็นปะเย็นจริงอุ๊ยแอบจีบเหรอ แอบจีบเหรอไม่ได้นะไม่ได้นะ ขอบคุณค่ะ มันต้องทำยังไงอ่ะ เออเออไปไป มึงทำไมมันเอียงอ่ะโอ๊ย ว้าว โอ้ my god อุ้ยทำไมมาไกลจังเลยอ่ะหนาวจังเลยอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะบอกว่าสนุกมากที่เราพิชิตทั้งห้าเครื่องเล่นที่หวาดเสียวที่สุดของดรีมเวิลด์ไปแล้วเครื่องที่จำฝังใจที่สุดในชีวิตเลยก็คือทอร์นาโดคือตอนนี้ยังเสียวท้องไม่หายเลยอ่ะยังไงก็ถ้าหนูพูดผิดพลาดหรือว่าพูดอะไรที่มันรุนแรงเกินไปหนูก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
สำหรับ challenge วันนี้กับตัวเรายากเกินไปไหม
หนูคิดว่าหนูทำได้แล้วสนุกหนูว่านะดรีมเวิลด์ก็สุดสำหรับหนูแล้วนะแต่ถ้าหนูอยากไปจริงอ่ะหนูขอไปสวนสยามได้ปะล่ะ เออกาเปล่า เอาสิโปรดิวเซอร์
กูจะวัดเครื่องเล่นกันเลย
เออก็จะวัดไปเลยอยากจะรู้ว่าโปรดิวเซอร์มันจะใจหรือเปล่าแค่นั้นแหละเออป๋าป๋าไปเลยสำหรับวันนี้นะคะก็ ขอปิดรายการเที่ยวกันป่ะเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเฮ้ และที่สำคัญยาสีฟันเฟสมินยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติลดอาการเสียวฟันเย็นสดชื่นสามารถแปรงแบบแห้งและแปรงแบบน้ำได้ยังไงก็ฝากเฟสมินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชมด้วยนะคะสามารถซื้อได้ที่ห้างชั้นนำทั่วไปและสามารถสแกน คิว อาร์ Code และสั่งได้เลยค่ะคุณพี่คุณน้องไปจริงๆแล้วอย่าลืมนะคะเฟสมินยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติเย็นสดชื่นลดอาการเสียวฟันไว้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
สนับสนุนโดยโผชงพลัส เครื่องดื่มน้ำสมุนไพร สามสิบสอง ชนิด สูตรสมุนไพรเข้มข้น รสชาติโดนใจ Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ